โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะสำหรับวันนี้ก็เราก็จะมาอยู่หน้า นะคอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตนะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะที่แห่กันมาในวันนี้ แจกแจกของรางวัลครับแจกแจกโต๊ะครับนะวันนี้เรามีแจกโต๊ะนะฮะแล้ววันนี้เรามีคำถามมาถามท่านผู้ชมด้วยนะครับใครตอบผิดโดนตบนะอ่านะคำถามมีอยู่ว่านะครับเออปลาอะไรตัวเย็นนะครับ ปรากฏว่าเป็นพ่อไงเออ ตอบผิดตอบผิด อ่ะ นายชอบกินอะไรระหว่างไอศครีมกับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบ ไม่ตอบเหรอครับนะ ตบก่อนกูยังไม่ถามกูยังไม่ถาม เออเรียกร้องเหรอครับอ่าใจเย็นๆครับ ตอนนี้ครับมีท่านผู้ชมมากมายครับต้องการเอ่อของรางวัลเราจะเราจะมาแจกของรางวัลกันนะครับนะ นะครับ อันดับแรกครับ <laughs> เป็นเก้าอี้ครับ
ไอ้เหี้ย
อันดับสองเป็นโต๊ะครับรางวัลที่สองใครอยากได้รางวัลที่สองบ้างครับยกมือผมยกไม้ยกมือใหญ่เลยครับ
<laughs>
โอ้ย มาว่ะครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน ไป survey เดี๋ยวไปเจอกันที่เอ่อรอเบเกอร์ Channel ครับเดี๋ยวไปเจอกันแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ bye แค่นี้ครับ bye